Dashboard แสดงผลแบบยืดหยุ่นและมี interactive เลือกเมนู Dashboard Dashboard ที่มีความยืดหยุ่นและมี interactive มีความสำคัญเพิ่มขึ้นเนื่องจากผู้ใช้งานต้องการปรับแต่ง และโต้ตอบกับข้อมูล เช่นกรองข้อมูลตามพื้นที่ หรือเลือกย้อนกลับไปดูข้อมูลวันที่นั้นๆ ตามความต้องการของผู้ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้นความยืดหยุ่นและ interactive ในการแสดงผลมีความสำคัญ เพื่อช่วยให้ระบบสามารถตอบสนองกับความต้องการของผู้ใช้งานได้มากที่สุด ตัวอย่างเช่นความสามารถในการกรองข้อมูลตามต้องการและทำ drill down เพื่อดูข้อมูลระดับลึก สามารถช่วยให้ผู้ใช้งานได้รับข้อมูลที่ต้องการทราบอย่างรวดเร็ว ยังรวมถึงข้อมูลที่จะสรุปผลในรูปแบบแผนที่ ระบบ interactive สามารถช่วยให้เห็นมุมมองของข้อมูลที่หลากหลายได้ดียิ่งขึ้น